เม็ดลีบ ลีบจริงๆ ลีบที่จริงใจ เนื้อเป็นปั้นๆเลย นี่ครับเห็นกันชัดๆ เห็นไหมว่าหัวพูกลางพูท้ายพูเห็นไหมครับ เม็ดนี้แทบหาไม่เจอเลย นี่คือทุเรียนกำปั่นพวงครับที่สุกคาต้น เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าเนื้อจะเป็นยังไงบ้าง ลูกนี้นะครับเป็นทุเรียนจากสวนตาก้านปากช่องครับ ลักษณะพันธุ์นี้นะครับจะ ลูกยาวแล้วก็หนามแหลมมาก อันนี้แก่จัดเลยครับนี่คั่ว โปนแข็งนะครับ กลิ่นหอมมาก สีสวยใช้ได้เลย อันนี้จะเป็นทุเรียนที่สุกคาต้นนะครับ ก็จะ มีความนิ่มนิดนึงนะ อันนี้จะสุกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้เราเพิ่งกลับมาที่สวนนนท์นะครับ พันธุ์นี้เนี่ยที่เขาขึ้นชื่อเลยก็คือเม็ดลีบครับ แล้วก็สีสวย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเม็ดจะลีบจริงไหม ท่านผู้ชม โทษนะฮะ เกือบโดนมือ <laughs> เกือบโดนมือครับ นี่ โห เกือบผ่ามือเมื่อกี้ นี่ หวานมากครับ หวานสุดๆ ผมว่าเป็น พันธุ์หนึ่งที่ เม็ดลีบแล้วก็หวานจัดมาก